นี่นะ เลข18บวกนะ เตือนแล้วนะ คำหยาบบานเลยนะ ต่ำกว่า18ไม่มีผู้ใหญ่ดูปิดเลยนะ
ซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้าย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  1 2 3 4 5 6 7 8
หน้ากระดานต่อเรียงหนึ่งมาหาข้าพเจ้า มอบมอบมอบไหมมอบไหม มา ขามาช้าช้าช้าตลอด
แม่งโคตร
ช้าตลอดขามาแล้ว
ลงทุน
หน้ากระดานต่อเรียงเดียวมาหาข้าพเจ้า เร็วช้าช้า
เป็นรอง
ช้าเองช้าเร็วไว
สั่งทางไหน
ช้า ไม่ไหวช้าตลอด ขบวนจะเดา จะเดา จะเดา ต่อไปผมจะนับให้ผู้คนนับตลอดตลอดนับนับ นับ
หรือเปล่า
โอ้เดิน เอาตลอดตลอดนับ
1 2 3 4 5 6 7 8ครับ
ไม่ใช่ละอะไรของมึงเนี่ยมึงอะไรอย่างงี้
นับ
มองลงไป
พี่ด้าน
ครับพี่ จะเดา จะเดา ไม่ไหวไม่ได้เรื่องเอาไป นับตลอดตลอดนับ
1 2 3 4 5 6 7
8 8 7 6
5 4 3 2 1
ดีมากเยี่ยม สมกับเป็นชายชาติทหาร ต่อไป ผมจะให้คุณนับตลอดตลอดนับ นับตลอดตลอดนับ
1 2 3 4 5 6 7
8
5
6
7 4 3 2 1 3 1 3 1 3 2 3 4 5 4 5
6 7
8
7
7 7
7
7เหรอ
พอขบวนจะแถวเฮ้ย จะแถว จะแถว ไอ้ไว้จะแถว ต่อไป ผมจะให้พวกคุณได้เริ่มตัว เริ่มจากนายหมู่ก่อน เริ่มได้
ผมสิทธิเอกแม็กล็อกเวลครับผม
เอาไว้กูจางเลย ต่อไป
ผมในพลทหารเจ้าแววครับผม
ต่อไป
ผมพลทหารจอมแจมครับผม
ต่อไป
ผมพลทหารชิมจุ่มครับผม
เดี๋ยวใส่หมวกมาทำไม
ไม่มีหมวกเข้าหมอไม่ได้ครับ
ดีมากไปอย่างนี้ดีต่อไป
ผมพลทหารรักสงบรบทุกวันครับผม
ดีมากต่อไป
ผมพลทหารจิ๋มเจ้าครับผม
ดีมากต่อไป
ผมพลทหารจุดจบครับผม
ต่อไป
ผม10 ตีถอยจันว่าพลังพลังไปพลังอีกคนแรกครับผม
ดีมาก ต่อไป ผมจะทดสอบไหวพริบของพวกคุณทุกคน เริ่มจากนายหมูก่อน นายหมู มันอะไรน่าเสียใจที่สุด
มันช่างมันเถอะครับ
เพชรป๊อปต่อไป
มันจับจุงมาครับ
เพชรป๊อป ต่อไป
มันไปแล้วครับ
ป๊อปต่อไป
มันกินไม่ได้ครับ
ป๊อปต่อไป
มันมาอีกแล้ว มันมากับความเมา
ต่อไปออกไป
มันเฮี้ยมากครับ
ด่ากูไหมเนี่ย
เปล่าครับผม
เพชรป๊อปลงไปต่อไป
มันอะไรไม่รู้ครับ
เพชรป๊อปต่อไป
ไม่ตอบครับ
ทำไมมึงไม่ตอบ
ตอบไม่ได้
ทำไมมึงไม่ตอบ
ไม่ตอบ
งั้นมึงบอกลงไป
ไม่บอก
บอก
ไม่บอก
มึงจะบอกไหม
ไม่บอก
มึงจะบอกไหม
ไม่บอก
ได้ มา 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 เอาจะเท้า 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 ไม่ได้เรื่อง ผู้คนรุ่นเดียวกันหรือเปล่า เรียบเทีย เฮ้ยเรียบเทียเรียบเทีย เรียบเทีย เรียบเทีย ผมจะเฉลยให้ฟังว่ามันอะไร น่าเสียใจที่สุด คำตอบคือ มันมีผัวแล้ว จ่าครับ ว่าไง
แล้วมันอะไรนะเครื่องที่สุดครับ
มันอะไรน่าเครื่องที่สุด มันล่อตูดกู ต่อไป ผมจะฝึกสอนพวกคุณให้เข้าสู่สนามรบ เริ่มจากการฝึกผังหน้าก่อน แป้งกูไปไหน ใครเอาแป้งกูไป
อยู่นี่อยู่นี่ครับ
เอาแป้งกูมา เร็ว ไอ้ไว เริ่มจากนายหมูก่อนไอ้หมู ก้าวหน้าหนึ่งก้าวปฏิบัติ มองล่างขึ้นฟ้า ดีมาก นิดๆหน่อยก็ได้ เพื่อการแสดง หลังจากนะ ต่อไป ก้าวมา ตัดแว่ออกเยี่ยม ต่อไป ก้าวมา ต่อไป ก้าวขึ้นมา แล้วกูจะทายยังไง ไม่ตอบกูอีก ต่อไป
จ่าครับ
ครับผม
ขอทายเองได้ไหมครับ
ไปมา
ไม่ใช่ครับขอทางกระป๋อง
ขอทางกระป๋องไม่ให้อย่ากูโดนไปมือมา
ครับผม
ต่อไป ต่อไป ต่อไป
จ่าครับ
ครับผม
ไม่ทาไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้
ทำไมล่ะครับ
อย่าเข้าศึกล่อตูด ต่อไป
จ่าครับ
ว่า
อย่านะครับ
อย่าช้าจัดไป อย่าครับ ต่อไป ผมจะฝึกพวกคุณเข้าสู่สนามรบ โดยแบ่งออกเป็น2ชุดยิง เริ่มจากชุดยิงกอและชุดยิงขอ
จ้าครับ
ว่าไง
ชุดยิงกอคืออะไรครับ
เอ้ยกอไก่คอไข่อยู่ในกางเกงคอควายกองเตงอยู่ในกางเกงคอคน เล่นอะไรกันไม่รู้เรื่อง
นะครับ
ว่า
มึงจะไปไหนครับ
กูหิว
ไปงาน Byenior ไหมครับ
ที่ไหน
สุข13อาคารพละครับ
ชื่องานอะไร
Army กับเก๋าจุงเบย
ทุกคนเลิกเหงาตามป๋ามา
เฮ้ย
Army เก๋าเก๋าจุงเบย Army เก๋าเก๋าจุงเบย
The music has got me going crazy. DJ, play it all night, baby. I like to move it, get out there on the dance floor. We'll party, party all night long.
I like to move it, move it. Let's go. I like to move it, move it. Let's go. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. Say what? I like to move it, move it. Say what? I like To move it, move it. Come on. You like to move it. I like to move it, get into it, time to lose control. I'm paper chasing, now they hating 'cause we bout to blow the whole club up. Sisters and my brothers, people pop a bottle, pour a cup.
Now get your drinks up.
I'ma hit the dance floor, dance until I can't no more. Feet is off, hit the VIP and drink a little more. Shorty grabbed my hand and she said, let's do it. I said I like to dance and she said I like to move it, move it.
The music has got me going crazy. DJ, play it all night, baby. I like to move it, get out there on the dance floor. We'll party, party.